วันนี้ก็ย่อมยุดครับผมครับผมจะตกเน้ยาครับวันนี้ครับตกมาได้ตุกนักครับแด่ว่าทกมาเบาในข่ะทุกมืดครับัสดีครับวันนี้ก็หนังก็มาขึ้นเขาม้างข้างครับก็หลายวันแล้วครับมาได้ขึ้นมาครับก็เนื่องจากภารกิจการงานนะครับวันนี้ก็ว่างก็เลยขึ้นมาขึ้นมาเขาลุกนี่ครับได้ แต่วันนี้จะสูงชั้นหน่อยครับปกติก่อย่ามาตั้งขนขึ้นตั้งขนตามก่นครับแต่วันนี้ก็มาขึ้นเขาตรงนี้ครับก็มาหาคคบมากนินตามเผยครับก็ส่งซมส่องสอมวันก่อนก,อนกอนน็มีพี่น้องชาวบ้านเป็นมาหาเฮดทางอย่างก็ได้กันครับแต่วันนี้ก็มัานหลายวันแล้วโคงก็จะแบบนี้อย่างครับเลยว่าก็เจ็บซอกคอกันครับก็น้าฝนครับแบบนี้อย่างยังก็โค้งจะมีครับก็วันนี้ก็ขึ้นมาก็ชื่อว่า อากาศบ่ค่อยพกตีกอดตีเท่าไหรครับพ่อช่วงนี้เป็นหน้าฝนครับอันนี้กอนแดดก็นี้กอดมืดม้ําครับแต่วันนี้มโฮพจะมีฝนตกก็ครับกอลร้องไปหากดินแถวนี้ดูครับพากนี้ก็จะขึ้นบนเขาครับปะกันกลางเสากลางเขาครับครับนี้ก็นาันก็มาถึงกลางเขาแล้วครับก็เป็นไฟซ้ำเหมือนกันครับก็จะหาดูแถวนี้ครับมีเฮ็ดมีอย่างออกก็ครับ กอเฮ็ดสางจะออกก่อนครับน่าจะแบบมีหยัางครับมีเก่อไดโนสางครับเตโนสางเกามีหลายรุ่นครับรุ่นนี้เก,ก่กอกลางกประมาณครับแต่รุ่นใหญ่ก็ใหญ่เลยครับสูงก็สองสามพุ่มแล้วครับรุ่นนี้ก็รุ่นน้อยครับสางครับ ขับทางขึ้นเขาครับมีถึงป่าดงดิบละป่าซางครับป่า้างป่าไฟซางครับนี่ก็เป็นป่าดงดิบ,บปบป่าดงดิบก็มีไม้ข่าม,มงอย่างครับเอ็มข่าม,มงนักครับไม่มาขาดนั้นนั้นครับเดี๋ยวนี้ครับ ครับก็เหมือนจะได้แดดที่้ครับแต่ตอนนี้ก็คึมคึมแล้ครับรู้สึกว่าฝนคงจะตกแน่นอนครับเดี๋ยวจะต้องรีบไปเสาะที่พักครับก่อเพึ่งพักก่อนมีใกล้ๆนี้กับมีู่ครับแต่ว่ามันจะแบบมีหลังคาครับ๋ยวคงจะได้หาใบตองมาอย่างกะมามมงครับมันหูจับจันก็ครับแต่ก็ยังมีแดดหน่อยครับแต่ว่าฝนตั้งเข้ามาแน่นอนครับฝนเข้าจะตกแล้วครับ ครับนี่ก็คงจะไปปักกันตีพักกันครับบางทีจะตันก็ครับฝนก็มาแล้วครับฝนก็เริ่มมาแล้วครับก็ยังมีแดดน้อยๆครับแต่ฝนก็เริ่มจะตกครับครับเดี๋ักกันตีพักครับครับตัวนี้ก็ฝนตกครับก็รีบทำเพิ่งพักเกือบัะตันครับ พอจะเซ็ตเกาเปียเลยครับพอทำในภักเซ็ตก็ผฝนก็เริ่มจะออนแล้วครับฝนมาเร็วเกินครับตอนนี้สฝนก็เริ่มออนนะครับตะก,กี้ก็จบนักนะครับก็รลีบวิ่งมาที่นี่แล้วก็ทำาลัคาเพิ่งพักแล้วก็บ,บัตันเลยครับเปียนเลยครับ ตอนนี้ก็เริ่มนักขึ้นมาแล้วครับฝนเริ่มนักขึ้นนักขึ้นแล้วครับเดริ่มนักไปเบาเลยนกักเบาครับ เพิ่งพักกระทำในแค่นี้ครับพอมันฝนมาเลี้ยว้นไปครับบัดนันครับขอจะลบผลได้ครับได้มาหยเปอร์เซ็นต์ครับตอนนี้ก็จึชเกว่าจะมีแสงแดดออกอยครับแต่ก็ยังตกไปฟ้อยอยู่ครับฝนครับหวูจยุดไมได้ครับ để cho họ cái cốp bóng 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 ผดินต้มครับแล้วก็ป่าย่างครับ ครับตอนนี้ก็ได้กินเข้ากินปลาอิ่มแล้วครับเียบล้อยครับได้กอไฟด้วยครับก่อยากฝนต๊มันเสื้อผ้าเปียหมดครับกมจะทำเพิงฟักได้ก็ผงโต๊ะเสื้อเปียหมดครับตอนนี้ก็ไฟครับก็อยากผสมพัน์ครับผมบอกหลวงเปียหมดครับ ใส่ใหม่แบบนี้ครับไม่บวกไม่ไหลแห้งครับไม่ผนี่ก็กปียกหมดครับ ว่นจะดิด่เตครับูกจเจลีละเมื่อนหน่อยครับวัสองสาวันก็ผลตกนักเหมือนกันครับในวันนี้บมตกบ่เคยนักโ่ยได้ครับแต่มันตกเมือนุ่งครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ผลกำลังตกสุกครับคงจะตกไปถึงปลา,า,ายเดือนนะครับ biết nhà các phái không có đến từng tưởng của bia được không dù có bia không ครับตอนนี้ก็แดดเริ่มออกแล้วครับก็อตกเหมือนพอสมควรครับฝนครับประมาณสองชั่วโมงครับฝนตกนี่ครับตอนนี้ก็เดินแดไดไล้ครับคิดว่าคงตอนเย็นๆคงจะตกเต็มครับพ่อมีเมฆมีเมฆฝนกระจายเต็มเียครับ ตรงฟ้าก็ยังบ่คอยสว่างตัวได้ครับมันก็แดดเป็นบางจุดครับแต่ตรงไหนีุน่นก็ห่มครับคงจะเป็นฟ้าบางครับไฟก็เริ่มจะหมดครับพออากาศมันชื้นครับลิ้นก็เปียกหมดครับ ก็ทำเพิ่งพักด่วนครับก็ได้ประมาณเนี่ยครับก็เพอะจะลบฝนได้มาถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ครับหนอนสามก็ะสงแล้วครับแต่หนอที่ออกใหม่ๆก็ยังมีอยู่ครับ ออกเป็นรุ่นไปนรุ่นครับครับตอนนี้ก็ฝนก็ยุดแล้วเต็มที่แล้วครับบ่าคงจะมามีฝนแล้วครับถ้าจะตกแห็นก็คงจะตอดแรงมัครับลูกนา่น,นก็ได้จีเก็บเขาเก็บของครับเพคงจะไ,ไปซสาะหาก,กินต่อครับโม่จะไปทั้งไดครับก็อล้อง เดิเนแถวๆดังบนนี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะเลี้ยงตรงนี้ครับคงจะพักกันมาคลิปหน้าครับก็ขอขอบคุณทุกท่านครับตีกดตีตามมุงนานมาตลอดครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านครับตีมาดูมาชมจนถึงช่่นท้ายๆอยู่นี่ครับทายตัวอี้โอ้ยครับก็ ขอสารรับวันนี้กอมีอย่างก็ขออวยพรให้พี่น้องยุซีทั้งหลายก็ขอจงมีแต่วความสุขความเจริญทั้งก้าวหน้าท,ทั้งการงานก็ดีทั้งไหนก็ดีครับก็ถ้าหากาก่าทันมีธุรกิจจะเดินทางไปไต่ก็ดีทั้งเหนือก็ดีขอขอเสี่ยขาดจากไปทั้งหลายทั้งปวงครับขอสนรรับนนี้ก็ขอกลับสวัสดีครับ